สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วง บ่ายถึงค่ำนะครับของวันนี้วันเสาร์กลางเดือนสิงหาคมนะครับ สำหรับวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยสีเหลืองครับฝนตกหนักทั้งหมดห้าสิบสองจังหวัดเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันแล้วก็ มาไล่ข้อมูลโมเดลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับโดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะครับซึ่งก็ต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลาง รวมทั้งภาคใต้นะครับเมื่อวานนี้หลายพื้นที่มีฝนตกหนักนะครับ โดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำแล้วก็ค่ำถึงดึกนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาเช็คข้อมูลล่าสุดกันนะครับในช่วง บ่ายถึงค่ำก่อนนะครับ ซึ่งก็กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนนะครับในส่วนของทั้งหมดห้าสิบสองจังหวัดนะครับวันนี้เป็นพื้นที่เสี่ยง สีเหลืองนะครับสีเหลืองก็คือมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนัก ตั้งแต่ สามสิบห้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตรถึง เก้าสิบ มิลลิเมตรนะครับใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดู ครอบคลุมทุกภาคนะครับวันนี้ที่มีโอกาสจะเกิดฝนตกหนักนะครับ ไปไล่กันที่โซนทางด้านภาคเหนือก่อนนะครับประกอบไปด้วย หนึ่งนะครับแม่ฮ่องสอนสองเชียงใหม่นะครับสามเชียงรายสี่พะเยาห้าน่านหกแพร่เจ็ดลำปาง แปดตาก เก้าอุตรดิตถ์แล้วก็สิบจังหวัด พิษณุโลกนะครับ ทั้งหมดสิบจังหวัดนะครับในโซนทางด้านภาคเหนือนะครับ สิบจังหวัดเฝ้าระวังในส่วนของ ฝนตกหนักนะครับเป็นพื้นที่เสี่ยงสีเหลืองนะครับพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักสีเหลือง มีโอกาสที่จะเกิดฝนมากกว่า สามสิบเอ็ดมิลลิเมตรขึ้นไป ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับประกอบไปด้วยหนึ่งนะครับจังหวัดเลยสองหนองบัวลำพูสามอุดรธานีสี่หนองคายห้าบึงกาฬ หกสกลนครเจ็ดนครพนมแปดกาฬสินธุ์ เก้าร้อยเอ็ด สิบเอ็ดมุกดาหารสิบสองยโสธรสิบสามอำนาจเจริญ สิบสี่อุบลราชธานีนะครับทั้งหมดสิบสี่จังหวัดนะครับในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ต้อง เฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักนะครับสิบสี่จังหวัดนะครับ มาดูภาคกลางบ้างนะครับภาคกลาง ไล่ลงมาตั้งแต่เพชรบูรณ์นะครับ เพชรบูรณ์ลพบุรีนะครับ สระบุรี พระนครศรีอยุธยานะครับปทุมธานี นนทบุรีนะครับ นครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครกรุงเทพ สมุทรปราการนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือกาญจนบุรีนะครับในส่วนของทางด้านภาคกลางนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักวันนี้เฝ้าระวังโดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำค่ำถึงดึกนี้นะครับ ก็เตรียมรับมือในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ ในส่วนของภาคตะวันออกนะครับประกอบไปด้วยหนึ่งนะครับนครนายก สองปราจีนบุรีสามฉะเชิงเทรานะครับสี่ชลบุรี ห้าระยองหกจันทบุรีแล้วก็เจ็ดตราดนะครับ ทั้งหมดเจ็ดจังหวัดนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของ ฝนตกหนักถึงหนักมากวันนี้นะครับในโซนภาคตะวันออก ภาคใต้ก็เช่นเดียวกันนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะครับประกอบไปด้วย หนึ่งนะครับ ระนองสองพังงาสามภูเก็ตนะครับ สี่สุราษฎร์ธานีห้ากระบี่หกนครศรีธรรมราชเจ็ดตรังนะครับแปดปัตตานีเก้ายะลาสิบนราธิวาสนะครับทั้งหมดสิบจังหวัดนะครับวันนี้ ที่เป็นพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักนะครับในโซนทางด้านภาคใต้ รวมทั้งหมดนะครับจากเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับจากทั้งหมดของประเทศไทยคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับประมาณห้าสิบสองจังหวัดนะครับ เป็นพื้นที่เสี่ยงที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากในวันนี้เฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ ซึ่งถ้ามาดูข้อมูลจากตรงนี้นะครับภาคเหนือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาแพร่น่าน ตราดอุตรดิตถ์พิษณุโลกและเพชรบูรณ์นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีนะครับ ภาคกลางนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับเน้นกาญจนบุรีราชบุรีพระนครศรีอยุธยาลพบุรีสระบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะวันนี้เตรียมรับฝนหนักนะครับในส่วนของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลซึ่งประกอบไปด้วยกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการนะครับ ในส่วนของภาคตะวันออกนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ประกอบไปด้วยนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดนะครับภาคตะวันออก ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เน้นระยองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังนะครับ แล้วก็ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชปัตตานี ยะลาและก็นราธิวาสนะครับเป็นพื้นที่เสี่ยงที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนนะครับ ในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้แล้วก็มาดูในโซนข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับอัปเดตนิดนึงนะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้ โซนที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับภาคเหนือ ตรงนี้ประมาณบ่ายโมงนิดๆนะครับภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นชัยปราการเชียงดาวนะครับอำเภอเมืองเชียงใหม่แม่แจ่ม อมก๋อยนะครับ แล้วก็เชียงรายนะครับเชียงรายไม่ว่าจะเป็นแม่จันเชียงแสนนะครับ พญาเมงรายอำเภอพานอำเภอแม่สวยนะครับ แล้วก็วังเหนือลำปางนะครับแม่ใจพะเยาเมืองพะเยานะครับแล้วก็ปงอำเภอเชียงคำ ทุ่งช้างปัวของจังหวัดน่านนะครับบ่อเกลือนะครับ เทศบาลน่านนะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหนักแล้วก็จังหวัดแพร่บางส่วนนะครับตรงนี้ในช่วง ประมาณ บ่ายนิดๆนะครับแล้วก็ ทางด้าน นี้นะครับอุ้มผางจังหวัดตากนะครับกำแพงเพชร ลานสักบ้านไร่นะครับ แล้วก็ไซโยกทองผาภูมิสังขะกาญจนบุรีนะครับ ราชบุรีแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นนะครับฉะเชิงเทรา พนมสารคามพนัสนิคมนะครับชลบุรีหนองใหญ่ปลวกแดงพัทยาระยอง คลองหาดสระแก้ววัฒนานครนะครับโป่งน้ำร้อนจันทบุรีขลุงตราดนะครับ เฝ้าระวังฝนตกต่อเนื่องนะครับในช่วงวันนี้แล้วก็ภาคใต้นะครับเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็ชุมพรระนองพังงากระบี่ภูเก็ตนครศรีธรรมราชนะครับเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักนะครับ ในช่วงบ่ายตรงนี้แล้วก็มาดูช่วงบ่ายก็มาอีกนิดนึงนะครับประมาณ สิบห้านาฬิกานะครับ ช่วงบ่ายเดี๋ยวดูโมเดลตรงนี้นะครับ เชียงใหม่นะครับถ้าดูจากตรงนี้เชียงใหม่ เชียงใหม่อำเภอปายอำเภอเชียงดาวชัยปราการนะครับเชียงรายอำเภอแม่สวย พญาเมงรายอำเภอพานนะครับอำเภองาวอำเภอเมืองพะเยา อำเภอเมืองลำปางอำเภอแม่วางอำเภอสะเมิงนะครับ แล้วก็ดอยเต่าอมก๋อยนะครับลี้ ล้อมแรดวางชิ้นศรีสัชนาลัยนะครับตรงนี้สุโขทัยเด่นชัยรองเมืองแพร่นะครับ เมืองอุตรดิตถ์ท่าปลานะครับสวรรคโลกทุ่งเสลี่ยม พานกระต่ายเมืองกำแพงเพชรคลองลานอุ้มผางนะครับ ลานสักบ้านไร่บึงนารางตะพานหินบางมุนนาคชุมแสง แล้วก็เมืองนครสวรรค์นะครับ แล้วก็ทองผาภูมิสังขะไซโยกนะครับ สุพรรณบุรีบางส่วนนะครับมีโอกาสเกิดฝนนะครับตรงนี้ แล้วก็ฝั่งอีสานจะเป็นจังหวัดแถวภูเรือเชียงคานของเลยน้ำสมนายุงอุดรธานีนะครับ ชุมแพขอนแก่นนะครับชุมแพหนองเรือโซนนี้เกษตรสมบูรณ์ชัยภูมิ เมืองขอนแก่นนะครับกาฬสินธุ์โพชัยกุดรังมหาสารคามนาเชือก พลประทายพยัคฆภูมิสัยนะครับสตึกบุรีรัมย์สนมกระสังเมืองสุรินทร์ สีขอปรางกู่นะครับแล้วก็ห้วยทับทันสังขะพับพาชัยนะครับ แล้วก็ทางด้านตะวันออกฉะเชิงเทราปราจีนบุรีพนมสารคามสระแก้ววัฒนานครคลองหาดสอยดาวโป่งน้ำร้อน ตราดนะครับแล้วก็ปลวกแดงอำเภอแกลงอำเภอชุมแสงระยองนะครับ แล้วก็ภาคใต้เพชรบุรีปราณบุรีหัวหินชะอำนะครับ แก่งกระจานครับกุยบุรีประจวบคีรีขันธ์ทับสแกบางสะพานท่าแซะเมืองชุมพรนะครับสวี ท่าชนะ คุระบุรีพนมนะครับ เขาพนมพระแสงกระบี่นะครับ ฉวางท่าสาราสิชนนครศรีธรรมราชทุ่งสงนะครับ แล้วก็ตรังย่านตาขาวพัทลุงบางแก้วควนเนียงนะครับ ควนโดนสะเดานาทวีจนะสะบ้าย้อย แล้วก็ยะรานาราธิวาสปัตตานีนะครับที่มีโอกาสเกิดฝนวันนี้นะครับเกิดฝนในช่วง บ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับโมเดลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับแล้วก็จนกระทั่งถึง พอช่วง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ สิบเจ็ดนาฬิกา เชียงใหม่นะครับเชียงใหม่ สเมิงแม่วางลำพูนเชียงดาวพร้าวนะครับ ดอยเต่าอำเภอลี้นะครับบางวังยาวสามเงาตากนะครับวังชิ้นรองแพร่เด่นชัยนะครับ ร้องกวางท่าปาเวียงสาฟากท่านะครับ แล้วก็พรานกระต่ายเมืองกำแพงเพชรคลองลานอุ้มผางนะครับ บ้านไร่ลานสัก ทองผาภูมิสังขะ ด่านช้างสุพรรณบุรีอู่ทองสองพี่น้องศรีประจันพระนครศรีอยุธยา สวนผึ้งราชบุรีโพธารามเพชรบุรีนะครับชะอำ หัวหินปราณบุรีกุยบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ บางสะพานบางสะพานน้อยท่าแซะนะครับหลังสวน มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับท่าชนะสุราษฎร์ธานีบ้านนาสารนครศรีธรรมราชนะครับยะลานราธิวาส ปัตตานีนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับก็เฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับโดยเฉพาะในบ่ายในช่วงบ่ายถึงค่ำแล้วก็ ค่ำถึงดึกวันนี้นะครับ ก็เป็นข้อมูลมาแชร์กับ ท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ